รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
และท่านก็บอกว่าคำพูดนั้นก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูดแต่ถ้าพูดไปแล้วนั้นคำพูดก็จะมาเป็นนายเรา ขอถวายความเคารพท่านพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุขก็กลับมาพบท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้า ก่อนที่เราทุกคนจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวัน ก็มารับฟังธรรมะ นะ จากรายการของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อที่จะไปเป็นแนวทางสำหรับการดำเนินชีวิต เป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิต แล้วได้ให้เราทุกคนนั้น ได้นำไปพิจารณานะเป็นหัวข้อหรือเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตนะการดำเนินชีวิตของเรานั้น ทุกคนนั้น ก็ออกไปจากบ้าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดเดินทางไปก็ไม่รู้ว่าเราจะไปประสบพบเจออุบัติเหตุอุบัติภัยหรืออะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่อาจทราบได้ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็น โลกธรรมที่มันเกิดขึ้นนะเราทุกคนนั้นอยู่ในวังวนของโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีใครหนีพ้นโลกธรรมไปได้นะนั่นหมายความว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเจอเป็นปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อเราเจอแล้ว เราจะเก็บเอาปัญหาเหล่านั้นมาเป็นปัญหาของเราไหม โดยส่วนใหญ่ทุกคนนั้นเมื่อเจอปัญหา เมื่อเจออุปสรรคก็จะเก็บมาคิดเก็บมาทำให้ตัวเองได้รับความ กระวนกระวาย ทุรนทุราย กับสิ่งเหล่านั้นไปด้วยนะแต่ความจริงแล้วถ้าหากว่า เราคิดแค่ว่ามันแค่ผ่านเข้ามาแล้วเราก็ปล่อยวางซะได้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากระทบนะเราเคยได้ยินภาษิตจีนนะพระสองรูปนะเดินไปด้วยกัน แล้วพระรูปหนึ่งก็ไปช่วยคนตกน้ำซึ่งเป็นผู้หญิงอีกรูปหนึ่งก็ ติดอยู่ในใจว่าเพื่อนของเรานั้นไปประพฤติผิดศีลไปประพฤติผิด ในสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยก็เก็บเอามาคิดตลอดนะในขณะอีกรูปหนึ่งช่วยคนแล้วก็สบายใจไม่ได้คิดอะไรมากนะ พออยู่กันไปอยู่กันไปเพื่อนก็ไปมองเห็นอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันนะเอ๊ะท่านเป็นอะไรท่านเห็นซึมมาตั้งนานแล้วนะก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น นะในที่สุดอีกรูปหนึ่งก็บอกว่าผมก็วางผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่ริมฝั่งแล้วผมก็นึกว่าท่าน จะไม่ได้เก็บมาคิดอะไรนะอันนี้คือตัวอย่างว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นถ้าหากว่าเรายังเก็บมาคิดนั้นน่ะมันก็จะทำให้เราเกิดปัญหา นะเพราะฉะนั้นนิทานเซนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่า บางทีถ้าเราทำหน้าที่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เก็บมาคิดในเรื่องที่เป็นปัญหา มันก็จะไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเรา แต่ถ้าหากว่าเรายังเก็บมาคิดนะมาคิดโน้นคิดนี้อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาคอยให้เราไม่สบายใจท้ายที่สุดก็จะต่อต้านแม้กระทั่งสิ่งดีๆต่างๆที่จะเกิดขึ้นไปในตัวด้วย นะก็จะคอยตำหนิต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วท่านก็สอนให้เราทุกคนนั้นเข้าใจความเป็นไปของโลกหรือโลกธรรม ยิ่งถ้าเราเข้าใจ โลกธรรมอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตในสังคม อย่างรู้นะอย่างเข้าใจและอย่างรู้เท่าทันนะ ในโลกธรรมนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร นะเพียงแค่ว่าเรารู้ทันเราก็จะไม่ไปทุกข์กับมัน มีลาภก็อาจจะเสื่อมลาภมียศก็อาจจะเสื่อมยศ มีสรรเสริญไม่แน่ว่าอนาคตก็มีคนนินทาได้อยู่แล้ว วันนี้มีความสุขวันข้างหน้าอาจจะมีทุกข์ ที่เรามีความสุขอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรามีความทุกข์น้อย แต่ถ้าวันไหนมันมีความทุกข์มากความสุขก็เหมือนกับว่ามันจะไม่มีเลยนะอันนี้คือชีวิตที่เราพบเจอ แต่สิ่งเหล่านั้นท่านก็บอกว่ามันเป็นความเป็นจริงของโลกมันเป็นตถตา นะพระพุทธองค์ใช้สำนวนว่าตถตา มันก็เป็นเช่นนั้น ก็แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับมันได้ ฝนจะตกแดดจะออกเราก็ไม่บังคับมันได้แต่หน้าที่ของเราก็คือถ้าฝนตกเราก็ต้องมีร่ม ถ้าไม่มีร่มเราก็เปียก แดดจะออกก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีร่มนั่นแหละในการป้องกันทั้งแดดทั้งฝน แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีแดดมีฝนปุ๊บเราจะไม่หยุดเราจะหยุดเดินเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ เราสามารถที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างได้ในขณะที่มีแดดมีฝน เช่นเดียวกันในขณะที่มีคนนินทาหรือมีคนสรรเสริญ มีคนให้ร้ายมีคนเอาไปพูดต่างๆได้นะ ถ้าเรามัวแต่ไปจับจ้องกับคำพูดของคนเหล่านั้นนะเราก็ไม่ต้องทำงานอะไร นะ ก็เหมือนกันเวลาเราเดินทางนะมีสำนวนที่ท่านเล่าให้เราฟังว่า ถ้าเราเดินทางแล้วมีสุนัขมาเห่าเราเนี่ย ถ้าเราต้องไล่ตีสุนัขทุกตัวที่มาเห่าเราเนี่ยเราก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชีวิตของเราก็คงไม่ต้องทำอะไรเราก็ต้องเดินคอย ไล่ตีสุนัขที่คอยมาเห่าอยู่งั้นตลอดไป แต่นั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่นั้นให้มันดีที่สุด สำนวนพระพุทธพจน์ท่านบอกว่าธัมมังสุจริตังจเรนะตังทุจริตังจเร พึงปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นสุจริตอย่าปฏิบัติหน้าที่นั้นให้เป็นทุจริต นี่คือการทำหน้าที่นะเพราะฉะนั้นอื่นๆก็เป็นเรื่องของคนอื่นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเราเนี่ยไปใส่ใจในคำพูดของคนอื่น จนลืมว่าเมื่อคนอื่นพูดมันก็ทำให้คนนั้นไขว้เขว นะพอไขว้เขวแล้วก็บอกว่าไม่ทำแล้วนะทิ้งไปแล้วไม่ทำแล้วท้อแท้หมดความมั่นใจในตัวเอง แต่ในทางพระพุทธศาสนาท่านสอนให้เรา รู้จักในการบริหารสิ่งเหล่านี้นะ สิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นโลกธรรมนะ คำพูดนะหรือสิ่งที่เราประสบพบเจอนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คนเรานั้นได้รับอุปสรรคได้รับผลกระทบจากคำพูดนั้นนะมากที่สุด การกระทำไม่เท่าไหร่แต่คำพูดนั้นน่ะ แม้ว่ามันจะไม่มี มันที่เราบอกว่ามันเป็นแค่เพียงลมผ่านนั้นน่ะ ลมนั่นแหละมันสามารถที่จะฆ่าคนก็ได้มันสามารถที่จะทำให้คนลอยขึ้นไปสรรเสริญยกย่องคนแล้วให้คนลอยขึ้นไปจนติดเพดานก็ยังได้เลย สามารถที่จะพูดแล้วให้คนฆ่าตัวตายณตรงนี้เลยก็ยังได้เลยเพราะฉะนั้นคำพูดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะ และท่านก็บอกว่าคำพูดนั้นก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูดแต่ถ้าพูดไปแล้วนั้น คำพูดก็จะมันเป็นนายเราคือเราผิดคำพูดเราก็ผิดสัจจะ คนเรานั้นถ้าผิดสัจจะแล้วก็จะไม่มีคุณค่าในตัวเองนะเวลาเราพูดหรือเรารับปากไปแล้วเนี่ยสัจจะเป็นเรื่องสำคัญนะการรับปากหรือสัจจะคือความจริงนั้นนะเราต้องปฏิบัติตามแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามปุ๊บเราก็จะเป็นคนเหลาะแหละไม่เป็นคนที่น่าเชื่อถือ ก็จะเป็นคนที่เป็นโมฆะบุรุษนะท่านเรียกว่าโมฆะบุรุษคือบุคคลว่างเปล่า ไร้ความน่าเชื่อถือนะ ไม่มีเครดิตนะนี่คือสำนวนของคนปัจจุบันก็บอกว่าไม่มีเครดิต เรื่องของคำพูดนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้อย่างชัดเจนนะในเรื่องของอภัยราชกุมารสูตรนะอภัยราชกุมารสูตรนั้นเป็นบทพระสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสสอน อภัยราชกุมาร อภัยราชกุมารนั้นเป็นบุคคลที่ นับถือลัทธิอื่นนอกพระพุทธศาสนา แล้วก็ไปเชื่อคำพูดของบุคคลที่อยู่นอกลัทธิอื่นแล้วนำคำถามมาถามพระพุทธองค์ ถามพระพุทธองค์ว่า ถ้าหากว่ามีคำพูดที่จริง แล้วคนชอบ พระพุทธองค์จะพูดอย่างนี้ตลอดไปไหมนะอันนี้คือเตรียมมาก่อนนะว่าจะมาถามพระพุทธองค์ ถ้าพระพุทธองค์บอกว่าเราพูดแต่คำที่คนอื่นเขาชอบ ก็จะถูกแย้ง อ้าวพระพุทธเจ้าก็ไม่ต่างจากคนอื่นสิก็พูดแต่เรื่องดีๆเรื่องที่คนชอบอะนะเรื่องอื่นๆไม่พูดใช่ไหมอย่างเงี้ย นะ กับอีกประเด็นหนึ่งมีสองประเด็น ถ้ามาถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดคำที่ไม่น่าชอบใจหรือไม่เป็นที่รักเลย นะถ้าพระพุทธองค์ตรัสแบบนี้เนี่ย ก็จะถูกโต้แย้งได้อย่างทันทีว่าพระพุทธองค์พูดโกหก นะไม่มีทางที่พระพุทธองค์จะพูดแต่คำที่ถูกต้องแล้วคนชอบตลอดเวลาได้ นะหรือไม่พูดเลยอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะพระพุทธองค์พูดโกหกแน่นอนอย่างเงี้ยอภัยราชกุมารก็นำคำพูดนี้มาพูดมาถามพระพุทธองค์ นะในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงพยากรณ์ให้อภัยราชกุมารฟังว่า อภัยราชกุมารคำพูดที่คนพูดนั้น ให้แยกตอบอย่างนี้นะไอ้คำว่าแยกตอบนั้นมันก็ทลายประเด็นปัญหาที่อภัยราชกุมารตั้งใจมาถามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธองค์บอกว่าต้องแยกตอบ คำพูดนั้นมีหลายประเภทนะ คำพูดนั้น บางอย่างมันก็ไม่จริง อีกทั้งก็ไม่เป็นประโยชน์ด้วย แล้วก็คนก็ไม่ชอบด้วย อันนี้ไม่พูดแน่นอนนะตถาคตก็ไม่ตรัสไม่พูดคำนั้นแน่นอนนะแต่ถ้าหากว่าคำพูดไหนมันเป็นคำพูดจริงแต่ว่ามันไม่เป็นประโยชน์คนก็ไม่ชอบตถาคตก็ไม่ตรัสเช่นเดียวกันไม่พูดเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าคำไหนมันไม่จริงแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ ทั้งคนก็ไม่ชอบด้วย ตถาคตก็ต้องรู้เวลาในการที่จะตรัสนะนั่นหมายความว่า ไม่จริงแต่ว่าเป็นประโยชน์ แต่คนไม่ชอบก็ต้องรู้เวลาในการที่จะมาตรัสมาพูดนะครับ กับอีกชุดหนึ่ง คำพูดบางคำพูดไม่จริง แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์แต่ว่าคนชอบอันนี้ตถาคตจะไม่ตรัสโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่าคำพูดไหนจริง ไม่เป็นประโยชน์แต่ว่าคนชอบก็ไม่ตรัสเช่นเดียวกัน กับอีกอันนึง คำพูดที่จริง แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งคนชอบ อันนี้ตถาคตก็ต้องรู้เวลาในการพูดเช่นเดียวกัน แสดงว่าคำพูดแต่ละคำนั้นต้องไตร่ตรองกลั่นกรอง นะแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันดีแต่พูดทันทีเลยไม่ได้ นะ บางอย่างมันคนก็ไม่ชอบนะความจริงบางอย่างคนก็ไม่ชอบมันก็ต้องรู้เวลาในการที่จะพูดนะ แต่ถ้าหากว่าบางอย่างมันเป็นความจริงแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยเนี่ยอีกทั้งคนชอบด้วยเนี่ย เราจะพูดตะบี้ตะบันพูดอย่างนั้นตลอดเวลาก็ไม่ได้มันก็ต้องรู้เวลาเช่นเดียวกัน นะก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะมัวแต่สรรหาเรื่องที่คนชอบคนสนุกสนานเฮฮา คนก็จะมัวเมานะไม่ได้คิดไม่ได้ประโยชน์จากคำพูดเหล่านั้นนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ตอบอภัยราชกุมารแบบนี้แล้วเนี่ย ทำให้พระกุมาร อภัยราชกุมารนั้นนะเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ในหลักการของการใช้ชีวิตในหลักการของการสื่อสาร เรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ บทนี้เป็นบทที่พระพุทธองค์ ทรงถือว่า ทรงเป็นหลักทรงวางหลักการให้เราทุกคนเห็นว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ ในองค์กรก็ดีในหน่วยงานก็ดีหรือในครอบครัวก็ดีเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการสื่อสารพูดคุยทำความเข้าใจในแนวทางที่ตรงต่อกัน นะบางครอบครัวบางหน่วยงานบางสถาบัน ไม่ได้มีการสื่อสารในทางที่ถูกต้องไม่ได้เข้าใจความหมายในทางทิศทางเดียวกันเนี่ย มันก็สื่อสารกันผิดพลาดในที่สุดก็จะ ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะมันก็จะสอดคล้องกับบท ที่พระพุทธองค์ได้ ทรงสอนอภัยราชกุมารนี้ด้วยนะ ก็จะเป็นแม่แบบของการสื่อสาร เพราะเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญการพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญ การอยู่ด้วยกันการคบหาสมาคมหรือการพูดคุยอยู่ทุกอย่างต้องใช้การพูดคุยทั้งหมดนะ สงครามโลกรบกันกี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่สุดท้ายก็จบลงที่การเจรจาการพูดคุย ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่ได้จบลงด้วยการเจรจาพูดคุย ต่อให้มีการท้าต่อยท้าตีชกต่อยกันอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเจรจาพูดคุย นะไม่มีสิ่งใดที่จะปล่อยผ่านไปโดยที่ไม่มีการพูดคุยเจรจาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วจากจุดเล็กๆนะจากครอบครัว จากคน2คนไปสู่3คน4คนจากคนทั้งตระกูลทั้งสถาบันทั้งหน่วยงานเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเจรจาพูดคุยนะสื่อสารต่อกันให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน สมมุติว่าทหารออกไปรบ ถ้าระดับนายพลหรือคนที่คุมกองพลพูดกับนายพันหรือพูดกับนายร้อยคนที่อยู่ในหน่วยงานย่อยไม่เข้าใจตรงกันเนี่ย การรบจะดูสเปะสปะและวุ่นวายขนาดไหน นะดูซิว่ารบไปรบมาอาจจะรบกันเองก็ได้นะเพราะขาดการสื่อสารที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อการสื่อสารถูกต้อง ตรงฉับไวแล้วก็เป็นไปอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย แน่นอนว่าย่อมจะบรรลุเป้าหมาย การสื่อสารเจรจาที่ถูกต้องนั้นยังเป็นช่องทางที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน นะถ้าไม่สื่อสารเลย ก็ไม่เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะ ใช้เพียงแค่การพูดคุยนิดเดียวทุกคนก็เข้าใจแล้วสงครามหลายๆสงครามจบลงที่การพูดคุยสงครามหลายๆสงครามไม่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่ได้เจรจาพูดคุยกัน เหตุการณ์หรือความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จบลงที่การเจรจาพูดคุยนะ มีตัวอย่างนิทานเรื่องหนึ่งนะมีเสือกับสิงโต เสือกับสิงโตเนี่ย นะรบกัน นะในที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายด้วยความเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังทั้งคู่ ในที่สุดก็เพลี่ยงพล้ำนะก่อนที่จะตาย เสือก็บอกว่า ทำไมท่านคิดจะมาแย่งชิง ตำแหน่งของข้าพเจ้า นะ สิงโตบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้คิดแย่งชิงตำแหน่งของท่านเลย แต่ มีคนเล่าให้ผมฟังมีคนเล่าให้ได้ยินมาว่าท่านจะกำจัด ข้าพเจ้านะเพราะฉะนั้นเพราะคำพูดอย่างนี้แหละจึงให้เกิดความระแวงในที่สุดก็รบกัน นะแต่ถ้าหากว่าได้คุยหันหน้ามาคุยจับเข่าคุยเจรจาซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย ข่าวลือหรือสิ่งที่ลือมาแล้วมาเข้าหูแล้วนำมาสู่การที่ลบราฆ่าฟันกันเนี่ย จะไม่เกิดขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้หลายๆองค์กรมี หลายๆครอบครัวมีหลายๆหน่วยงานมี ฉะนั้นเมื่อเราได้พูดคุยกันเจรจากันในครอบครัวก็ดีในองค์กรก็ดีแล้วเนี่ย ความวุ่นวายหรือสิ่งต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เพราะถ้าหากว่าเราได้พูดคุยเจรจาในทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็จะพบ แนวทางของการออกไปสู่ จากปัญหาต่างๆได้นะโดยที่ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เป็นแนวทางนะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคำพูดนั้น แม้ว่าจะจริงและเป็นประโยชน์แต่ว่าคนไม่ชอบ ก็ต้องรู้เวลาในการที่จะพูดนะ คอยจังหวะหาจังหวะหาโอกาสในการที่จะพูดเมื่อจังหวะไหนมีประโยชน์ควรจะพูดแล้วก็พูดคำนั้นออกไป ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่รับฟัง หรือคำพูดไหนมันเป็นความจริงเป็นประโยชน์แล้วคนชอบก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปพูดพร่ำเพรื่อนะ การพูดพร่ำเพรื่อมันทำให้เราดูเป็นคนไม่มีคุณค่า เป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปพูดเล่นไปพูดเหลาะแหละไปพูด สนุกสนานไปพูดตลกโปกฮา ความเป็นผู้ใหญ่ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการ กำหนดดูท่าทีดูความเหมาะสมในการที่จะเจรจาพูดคุยด้วยนะท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังธรรมะตรงนี้ในเรื่องของการ นั้นการนำเอาเรื่องของ แนวทางของการบริหาร ในการเจรจาที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอน ในอภัยราชกุมารสูตรเนี่ย เป็นแนวทางที่สำคัญมากในการที่เราจะเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะเราใช้ชีวิตอย่าง มีจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยเราเองก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิต อีกทั้งคำพูดของเราก็จะไม่ไปกระทบกระทั่งใคร นะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ชีวิตด้วยการพูดกระทบกระเทียบกระทบกระทั่งคนอื่นไปเรื่อยนี้เนี่ย แท้ที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกกับการที่ได้พูดแบบนั้นหรือทำแบบนั้น แต่บางทีเขาอาจจะมีปมนะเราเองก็ต้องเข้าใจตามความเป็นจริงด้วยว่า แท้ที่จริงแล้วปมนั้นคืออะไรนะเราก็เข้าใจเขา แล้วก็ให้อภัยเท่านั้นแหละเราก็คงไม่ไป ประพฤตินะตามเขา หรือไปผูกเวรผูกกรรม เพราะในทางพระพุทธศาสนาท่านสอนให้ละเวรนะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะไม่มีครั้งไหนเลยที่เวรจะระงับด้วยการจองเวร นะนะหิเวเรนะเวลานิสัมมันติทากุดาจนังนะซึ่งเป็นบทพระพุทธภาษิตเช่นเดียวกันเนี่ย ฉะนั้นแล้วคำพูดเล็กๆนี่แหละ ที่ท่านเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวนี่แหละ มันเคยก่อปัญหามันเคยสร้างปัญหามาแล้วคำพูดนิดเดียวเคยก่อสงครามมาแล้วมันก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเรา จึงต้องใส่ใจ ในคำพูดนะอย่าไปพูดพร่ำเพรื่ออย่าไปพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นไตร่ตรองแล้วจึงพูดนะมันจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา ก็ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่านได้นำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้คำพูดที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ ก็จะนำความสุขมาสู่ชีวิตตามสมควรแก่การปฏิบัติโดยทั่วกันขออำนวยพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ผู้เป็นที่อยู่ที่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่างก็ ที่
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ข่าวลือหรือสิ่งที่ลือมาแล้วมาเข้าหูแล้วนำมาสู่การที่ลบราฆ่าฟันกันเนี่ย จะไม่เกิดขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้หลายๆองค์กรมี หลายๆครอบครัวมีหลายๆหน่วยงานมี ฉะนั้นเมื่อเราได้พูดคุยกันเจรจากันในครอบครัวก็ดีในองค์กรก็ดีแล้วเนี่ย ความวุ่นวายหรือสิ่งต่างๆจะไม่เกิดขึ้น